จะสิ้นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด กันแล้วนะคะ วันนี้ค่ะทีมข่าวมหาชัยเคเบิลทีวีจะพาคุณผู้ชมไปบุก สาม ร้านที่ฮอตฮิตและอร่อยเด็ดที่สุดแห่งปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่ทางทีมงานคัดสรรกลับไปเยี่ยมเยียน สาม ร้านนี้มาฝากคุณผู้ชม ซึ่งจะเป็นร้านไหนบ้างนั้นติดตามได้จากรายงานพิเศษชิ้นนี้ค่ะ
ตลอดปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่ทีมข่าวมหาชัยเคเบิลทีวีได้คัดสรรของกินแสนอร่อย ไม่ว่าจะเป็นร้านเล็กๆ ร้านขนาดกลางที่อร่อยเด็ดและมีเอกลักษณ์ ความแปลกแหวกแนวที่ไม่เหมือนใคร มานำเสนอให้คุณผู้ชมได้รับชมกัน บางคนค่ะ ก็ตามไปอุดหนุนร้านนั้นๆ ที่ได้ออกอากาศไปแล้ว ซึ่งความภูมิใจของทีมข่าวคือ การได้เป็นสื่อบอกต่อไปยังประชาชน ว่าในสมุทรสาครของเราก็มีร้านของกินเล็กๆ แต่อร่อยและมีเสน่ห์ในตัวเองอีกมากมายหลากหลายร้าน วันนี้ค่ะ ทีมข่าวของเราก็ได้คัดสรร สาม ร้านที่คิดว่าฮอตฮิตอร่อยที่สุด ซึ่งเคยออกอากาศไปในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด และครั้งนี้ได้กลับไปเยี่ยมเยียน สาม ร้านนี้อีกครั้ง ว่าผลการตอบรับเป็นอย่างไรบ้าง หลังจากที่ได้ออกอากาศไปแล้วร้านแรกค่ะ คือร้านสวัสดีมื้อเช้าข้าวมันไก่ ที่ร้านตั้งอยู่ในเคหะท่าจีน มีเจออส วัชรินทร์เจตนรงค์เป็นเจ้าของร้าน เจออสบอกว่าหลังจากออกเคเบิลไปทำให้มีคนรู้จักร้านมากขึ้น จากที่ขายดีอยู่แล้วก็ขายดีขึ้นไปอีก ส่วนที่เด็ดข้าวมันไก่เจออสอยู่ที่เนื้อไก่ที่นุ่มอร่อย ข้าวไม่แฉะ น้ำจิ้มก็รสเด็ดซีซาดร้านสวัสดีมื้อเช้าข้าวมันไก่ไม่ได้มีเฉพาะแค่เมนูข้าวมันไก่เท่านั้นแต่ยังมีข้าวมันไก่ทอด ข้าวมันไก่ผสม ไก่ต้มไก่ทอดเป็นจาน ข้าวหมูแดง ข้าวคลุกกะปิ และข้าวกะเพราไก่ไข่ต้ม ส่วนราคานั้นสั่งแบบธรรมดาจานละ สามสิบ บาท พิเศษ สามสิบห้าถึงสี่สิบ บาท เรียกได้ว่าปริมาณคุ้มราคามากๆ เพราะเจ๊ออสเขาจัดให้เยอะแบบเต็มอิ่มค่ะ
ค่ะก็ลูกค้าเพิ่มมากขึ้นค่ะ จากที่ไม่เคยมาแวะ ก็มีมาแวะค่ะ ค่ะ ก็ทำให้แบบว่าร้านก็มีคนรู้จักมากขึ้น แล้วก็กว้างขึ้นค่ะ จากที่อยู่ไกลๆวัดเจดอะไรอย่างเงี้ยโกกากก็มีมาค่ะ ก็ต้องขอบคุณรายการเคเบิลทีวีที่แบบว่าเป็นสื่อช่วยโปรโมทให้ร้านเราได้แบบว่ามีคนรู้จักเพิ่มขึ้นนะคะ แล้วก็ทำให้ขายได้เพิ่มยอดเพิ่มขึ้นค่ะ ต้องขอบคุณ เอ็ม ซี นะคะ ค่ะ ก็ร้านก็ตั้งอยู่การเคหะท่าจีนค่ะ ค่ะเปิดปิดทุกวันจันทร์ค่ะนอกนั้นเปิดทุกวันค่ะหยุดวันจันทร์หนึ่งวันค่ะ ค่ะเปิดตั้งแต่ตีห้าค่ะ ตีห้าก็เปิดทานได้แล้วค่ะ ค่ะยังไงก็ ผ่านไปผ่านมาก็แวะมาทานได้นะคะ ค่ะก็ขอบคุณ เอ็ม ซี ด้วยค่ะที่เป็นสื่อโฆษณาให้ ลูกค้าเราเพิ่มมากขึ้นนะคะ ค่ะขอบคุณนะคะ
ร้านต่อมานี่ก็เด็ดไม่แพ้กันค่ะ กับร้านสถานีข้าวเหนียวหมู ที่ร้านตั้งอยู่ริมถนนเศรษฐกิจ ตรงข้ามคลองทหารเรือ หน้าคิวรถสองแถวสีเมืองสวนส้ม หรือปากทางเข้าอู่รถไฟมหาชัยวงเวียนใหญ่ มีเจ๊จิต จิตสุภาสายน้ำเขียว คนสวยคนนี้เป็นเจ้าของร้าน เจ๊จิตบอกว่าพอออกเคเบิลไป วันต่อมาก็มีคนมาซื้อเยอะแยะมาก เพราะปกติร้านสถานีข้าวเหนียวหมูก็มีลูกค้ามาซื้อแบบไม่ขาดสายอยู่แล้ว เรียกได้ว่าหุงข้าวเหนียวกันแทบไม่ทันเลยทีเดียว ข้าวเหนียวหมูของเจ๊จิตก็มีถึงเก้าอย่างค่ะ ประกอบด้วย หมูฝอย หมูหวาน หมูเค็ม หมูเส้นทอด เนื้อหวาน เนื้อเค็ม หนังไก่หวาน หมูกรอบ และหมูกระเทียม พี่จิตใช้หมูวันละหนึ่งร้อยกิโล เนื้อสัปดาห์ละแปดสิบกิโล และข้าวเหนียวสามแบบ มีข้าวเหนียวขาว ข้าวเหนียวดำ ข้าวเหนียวอัญชัน รวมวันละหนึ่งร้อยกิโลกรัม ขายห่อละสิบบาทกับยี่สิบบาท ให้ปริมาณเยอะมากๆ ขายตั้งแต่ตีสี่ประมาณสิบโมงเช้าก็ขายหมดแล้วค่ะ
เยอะค่ะ เยอะ เยอะมากขึ้น แล้วก็ เยอะอะ บอกว่ามาจากรายการเคเบิลมหาชัย แล้วก็ขายดีกว่าเก่าเยอะอะ แล้วเขาก็บอกว่าอร่อย เหมือนที่ว่ารายการออก ท่ารถสี่เมือง เปิดทุกวันค่ะ เปิดทุกวัน ตั้งแต่ตีสี่แล้วก็หมดห้าโมงเช้า
ร้านสุดท้ายนี่เด็ดสุดๆเลยค่ะ กับร้านกับข้าวห้าอย่าง ที่ขายกับข้าวเมนูเพียงแค่ห้าอย่างแบบเดิมๆทั้งปีไม่เปลี่ยนแปลง ร้านตั้งอยู่ในซอยเจียมอุทิศเอกชัยซอยห้า พอเข้าไปสักครึ่งซอย ก็จะเจอร้านเพิงเล็กๆ อยู่ข้างทางด้านซ้าย มีป้าอนงคลังศรีวัยหกสิบปี และลุงพรคลังศรีวัยแปดสิบปีเป็นเจ้าของร้าน พอทีมข่าวของเรามาเยี่ยมลุงกับป้าหลังออกอากาศไปแล้ว ถึงกับบ่นเลยค่ะว่าลุงกับป้าจะเป็นลม คนมาเยอะตักกันแทบไม่ทัน เพราะปกติก็ขายดีอยู่แล้ว ซึ่งครั้งนั้นเมื่อก่อนถ่ายทำ ทีมข่าวของเราก็ตามตื้อลุงกับป้านานกว่าครึ่งปี เพราะลุงกับป้าไม่อยากออกทีวี ตื้อไปตื้อมาป้าก็ยอมใจอ่อนจนได้ค่ะ เพราะถ้ากับข้าวร้านป้านงไม่อร่อยจริง ทีมข่าวของเราก็ไม่ยอมตื้อขนาดนี้เลยค่ะ ร้านลุงกับป้าจะขายกับข้าวเพียงแค่ห้าเมนูเท่านั้น และเหมือนเดิมแบบนี้ทุกวัน ประกอบด้วย กระเพราเป็ดย่าง ไก่ฉีกกระเทียมพริกไทย กระเพราหน่อไม้ไก่ ไก่กรอบน้ำพริกเผา และผักกาดดองผัดไข่ มีตั้งแต่ราคา ยี่สิบ บาทตักกับข้าวได้สองอย่าง ราคา ยี่สิบห้า บาทถึง สามสิบ บาท ตักกับข้าวได้สามอย่าง หรือจะเอาห้าอย่างเลยก็ได้ อย่างที่เห็นในภาพนี้แหละค่ะ ตักกับข้าวหนึ่งจาน มองแทบไม่เห็นข้าวกันเลยทีเดียว แบบนี้แน่นทั้งปริมาณแน่นทั้งคุณภาพ ลูกค้าถึงได้ติดอกติดใจมาเป็นลูกค้าประจำกันอยู่ทุกวันนี้
ก็ดีค่ะ ก็ขายดีขึ้น คนมากขึ้นค่ะ แล้วก็หมดเร็วขึ้นค่ะ <chuckles> ฮะ เขาบอกอร่อยเหมือนเดิม แล้วคนเดิมๆก็มากินกันเหมือนเดิมอะจ้ะ ก็มากินกันเหมือนเดิม เขาก็ไม่เบื่อจ้ะ และถูกด้วย เยอะขึ้น แล้วก็เขาก็ไม่เบื่อ แล้วอย่างหนึ่งก็น้ำแข็งฟรี น้ำฟรี ยี่สิบบาทก็มากินได้ ถือตังค์มายี่สิบบาทก็มากินได้จ้ะ <chuckles> นะ อ๋อ ขายตั้งแต่ ตั้งแต่วันจันทร์ วันจันทร์ถึงวันศุกร์ วันจันทร์ถึงวันศุกร์ เสาร์อาทิตย์หยุด หยุดราชการหยุด ขายตั้งแต่เก้าโมง ก็ประมาณบ่ายโมงก็หมดแล้ว บางทีก็หมดก่อนบ่ายโมง ซอยเอกชัยห้า เจียมเอกชัยห้า จ้ะ
และนี่ก็เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งของรายงานพิเศษของกิน ที่ทีมข่าวของเราได้เคยนำเสนอออกไป ซึ่งทุกร้านที่เคยออกอากาศไปนั้นก็มีเอกลักษณ์ที่แตกต่างกันออกไป โดยในปีหน้าค่ะ ทีมข่าวมหาชัยเคเบิลทีวี จะพยายามคัดสรรของอร่อยๆมาฝากคุณผู้ชมกัน อย่าลืมติดตามชมกันนะคะ wuttipak leezubtanaroj ถ่ายภาพ กัญญารัตน์ ปิ่นสากล ทีมข่าวมหาชัยเคเบิลทีวี รายงาน